ซากุระจ้า นู่นยาวไปถึงนู่น สวยจริงๆ สวย สวยของแท้ ไปเราไปตลาดกันบัดนี้ ไปหมาดกัน นู่นข้างโน่นก็เป็นบรรยากาศก็ แดดกำลังออก
พวกหมาปะคะดูดิทางไปเฮาเขาดูดิเชียวทางไปเฮาไปบ้านเขาเฮ้ยหีหีหี แล้วขี่
กล้องกล้องสดหน้าใสกว่า <laughs>
รถไปเรื่อยๆตรงไหนสวยจอดเล่น
อืม นั่นแหละ
ดูฝั่งนู้นก็ ห่างๆมันไม่ถี่เหมือนฝั่งนี้
มันยังไม่ร่วงหรอกเนาะ
อ่ะยัง
มันจะอยู่สักประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะหนูว่า
มันยังบานไม่หมด
เพราะว่าเออ มันยังบานบ่เบิดเลยเนี่ย จอดลงแล้วจ้า คนกำลังเยอะเลย ถนนเส้นนี้ก็โอป้าว่าเขาก็ มันมีชื่อเสียงอยู่มันสวย เพิ่นอะ
แดดส่องตา ดูสองยายนี่นะ ยายอยากถ่ายรูปมากเลย ไปก็เจอมาก็เจอ
กลับมาอีกแล้ว
ใครเอาถุงมือมาทิ้ง
โอ๊ยจ้ะ คือมาทิ้งไว้แบบนี้
พวกอาราไบไงมายืนรอรถ อย่างนี้เหรอ
ตาย ตาย
อย่างนี้เหรอ
ตาย
พี่ถ่ายไม่ถนัดเพราะมันไม่มีที่คล้องมือพี่กลัวมันหลุด
ดูต้นนี้นะบานสวยจริงๆเนี่ย
เออ
เนาะมันแบบว่า เป็นแบบเนี่ยบานสวย สวยสะพรั่ง
เจอ เจอดูนี่
ฮะ
<laughs> สวยไหม
งามแท
ซากุระกับค้นอะไรสวย
งามว่า
แต่คุณซากุระต้องโรยกว่าเรานะเรายังอีกนานที่จะโรย
งามแท้ งามว่า
เนี่ยมุมนี้ก็วิวแบบอย่างสวยเลยอ่ะ
อืม
น้ำนี่มันมาจากไหนอ่ะ
พุ่นน่ะ ความยาวของซากุระจ้าพู้นเฮามาสิไปฮอด <laughs> พี่น้อง
ภูเขาเลยนะจะบอกให้แกนั่นแหละบอกจะไปนู่นภูเขาเลยนะ
เนาะ เหมือน <laughs> เดินไปถึงพู้น
ไม่ถ้ามีจักรยานปั่นไปจอดไปโอเคให้กูเดินนู่น
อย่าเว้าจักรยานอีกแล้วเมื่อย <laughs> เบิ่งเขาไถนาดินแล้ว
ดินเขาเป็นตางามอย่างปลูกอย่างเป็นตางามอย่างวะ
จะปลูกอะไร มันมีน้ำตลอดเลยเนาะ
ก็บอกว่าน้ำมันมาแต่ไหนพี่ถึงว่า
น้ำมันขังอยู่ข้างใต้อะ
มันไม่ใช่หรอกเธอ
เบิ่ง
มันห่อละอายน้ำมันอันนั้นมากก็ ดูเขาเปิดไอ้นี่น้ำข้างๆนะเขาใช้ไฟฟ้าเปิดม้วนอืดขึ้นนั่นนะเจอ
อืม
ม้วนผ้าใบอ่ะ
เอาขอสัก5 นาทีพอค่ะ เราจะไปหมากกันแล้วไปซื้อกับข้าว
ไอ้ที่ทึบๆนะที่คนอยู่นั่นน่ะ
ชีวิตในต่างแดน
<laughs>
มีซ้ำนี่ล่ะ
บ้านนอกค่ะมีแต่เฮาสวนมะเขือเทศกับสวนผักกาด
<laughs> เออ
โทมาโต้ กับเพชู
ออกมาซื้อของกันจ้า ออกมา ดูซากุระ เดี๋ยวมันร่วงแล้วไม่ได้เห็น แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
บ้านนอกค่ะ